พุทโธรัตนังธัมโมรัตนัง สังโฆรัตนังอรหังมหาพุทโธจงมา ยากตานังพมมาอริยมหาพุทโธจงมา ถ้าพุทธมตมายานให้เป็นกาลเว จะบังเกิดเป็นพุทธทวาร มนุษย์พึงปรารถนาอะไรล่ะมนุษย์ มนุษย์พึงปรารถนาอะไรล่ะมนุษย์ มนุษย์พึงปรารถนาอะไร มนุษย์ปรารถนาอะไร
โชคลาภแล้ว
เมื่อไรล่ะเมื่อไรล่ะ
วันที่30ธันวาคมนี่ละปู่เจ้าค่ะ วันเสาร์ท่าน30ธันวาคมนี่เจ้าค่ะ
หวยอยากได้หวย
อยากได้หวยนะ
อยากได้เลขตัวไหนอะไรล่ะมนุษย์
สามตัวตรง สามตัวตรงๆรางวัลที่หนึ่งเหรอเจ้าค่ะ
สายสามตัวรางวัลที่
สามตัวท้าย
หรือรางวัลใหญ่ๆตัวรางวัลที่หนึ่งมนุษย์ว่า
เป็นไปได้ก็อยากได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นละจ้า
หน้าหลังเลขท้ายที่มนุษย์พึงปรารถนา
ได้หยังสิหามาให้เบิดนั่นล่ะก็ได้รางวัลที่หนึ่ง
จงเป็นดาบุตรมหายานคืนทะเลแห่งเวียงวังอำนาจวาสนามหาพุทโธ จงมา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 ยันตังมหาธรรมโมยันตังมหาสังโฆ พุทธทวาอำนาจวาสนานี่คือยันตามหาพุทโธแห่งเจ้ากรรมและนายเวรข้าพเจ้าขอกระสีเอกนะ มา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  ถอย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 
ออกออกเด้อออกเด้อออกเด้อ เพิ่นสิมาทางนั้นเพิ่นสิมาทางนั้น
ถอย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 มามา มามา มามา
ออกเด้อออกเด้อ
มา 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 มาฟ้าฟ้าตังหันลม
เป็นเต้
ยังเป็นคนอยู่ตัวลูกหลาน ยังบ่ตายจึงได้เที่ยวมาหา นับเป็นบุญเก่านับเป็นบุญใหม่ ปวดหลัง
ไปเนาะตาจันบ่นี่
ตาจันหรือตาซีเนาะ
ตาจัน
ตาจันอะไร
กับบ่ภาคเนาะ กับปวดหลังตี
ปวดหลัง
ปวด
ครับ
ซื้อยังล่ะหน่อย
ซื้อไว้คุณครับ
โอ้
12นี่นะครับ
คุณหมันคุณมีคุณดีคุณงาม
มาเอาโชคเอาลาภเนาะ
กันย้อนวัตถุบ่มีล่ะค่ะจังมาหา
ที่ใดให้
จ้า
ยังให้มีให้ดีให้ได้จำได้บ่ ท่องจำไว้มันสิเป็นคติมาย่านอยู่ในใจให้หังให้มีให้ดีให้ได้ มันสิเป็น อย่างนี้แต่ว่าให้มันได้ โอ้ย
เป็นไงดอก
มนนางเด้อเจ็บเอวเจ็บเอวปู นั่น
ให้มังให้ดีให้ดีให้ได้
นี่วันมหามงคล
ลาเจ้าทีลูก
สิพูนผลและมั่งค่ะ รวยหยังกะบ่รวยเท่ากับตาเห็น รวยหยังกะบ่เท่ากับเป็นมีเงินใส่เพิ่นว่ารวยหยังสุขได้กะบ่คือใส่ทองคำเพิ่นว่าแม่ สุขบัลลังก์เกิดเด้อลูกหลานมื้อนี้
เป็นยังไงเนาะ
แม่ สิริมหาพุทโธมหาพญาตาเสมื้อนี้ก็มีแต่หัวขำหัวหงาย บ่ตายจังว่าหยัง ที่นางเสียได้ไล่มานี่เบิ่งนางมีหยังอยู่ไกล
ไป
กูอีนางไล่ดึงมาตามติดเสจันตามหายานให้ฮักให้แน่นให้แพงกันไว้ให้ดีกันไว้เด้อลูกหลานเด้อ สิสุขเรือล่นให้ผู้คนนั้นแห่แหนสิสุขเรือล่นให้หลุดพ้นจากเจ้ากรรมได้นายเวรสิสุขเรือล่นให้ข้านับเป็นพุทธมหายาน ได้เงินเบี้ยเงินบาทได้เงินแสนเงินล้าน
เด้อ
จังได
หกหยังละบาท
มาหก
หกหยังบอกมาสามตัวเลย
ให้เลยอ่ะ
บ่ลืมหรอกคักๆแล้วเขาต้มมัด
มัน
ใส่ถั่วใส่งามให้บักแซ่บเลย
เอ็ดเป็นบ่ล่ะน้อย
เป็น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 
อย่าให้มีแต่ปากบอกอย่าสิเอาแต่ปากว่า
เป็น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 
ให้จมพระคาถาดังฝ่าแต่สิ่งสั่งให้มันเพียร มันสิสุขเรือหล่นผู้คนสิได้มังตาเซ่ว่าว่าคิดฮอดคิดถึงจังได้ดังมาหาคิดไปหนามาหลังจึงได้แวะเวียนมาว่าคิดไทหัวหลุด
วางลงกันเลยล่ะ
หาเงินล้าน
วางลง
ถามมันหลานกูเราไปเนี่ย
เด้ออีหน่อยเด้อ ตาก็เว้าบ่เป็นเป่าเป่าเป็นจ้อยจ้อยเว้าปากหอยคือไทยสู นั่นว่าเว้าเมี่ยงมุด ถ้าบ้านผู้เบิดเวียงวังนั่นไปได้เร็วคือหมู่เจ้าแล้วเว้าไปได้เร็วได้ยินบ่เว้าคำมันแมนนี่แลนให้มันได้แลนให้มันดีพี่ให้มันเกิดนี่นะ
เตรียม
เขียนง่ายๆเลย
อัฏฐมหายาน เพียงมั่งให้มันแน่นให้มันแลนเข้าเทเวศมหายานให้เป็นฉัตรมงคลแก้วเกศแก้วเกษา ให้มันเป็นวันท่าให้หนอมน้อมเป็นพุทโธให้เพียงมังให้มันสุขดังมั่งกสินแก้วแมนนอพุทโธเด้อลูกหลานเด้อนี่
หก เลขหกเลขหกนะครับเลขหกเด้อเลขหกเลขหก
พญาตาเซตลอดยายจันทูมี อัฏฐมหาพุทโธยายมีปูจันขออริยเมตไตรมหายานว่าบังเกิดเป็นสิงบรกตแห่งอำนาจวาสนาข้าคือพญาตาเซขออริยเมตไตรมหายานได้แท้ตัวลูกหลานข้าวต้มมัด
ได้แท้ค่ะ
ได้แท้ตัวของทองคำของข้าหน่อย
ได้ค่ะ
ข้าพระเจ้า
พญานาค
76 76เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ
ได้ละได้สองตัวพ่อบอล
บัวค่ะ
บัวค่ะ
สามตัวถ่ายรางวัลที่หนึ่งน้ำปู
มนุษย์เขียนไหนตัวบักใจก็ยังเถียงกันว่าเลขนั่นเลขนี่ คอยกสิเขียนตัวดีๆให้เจ้ามังนี่เลขเนี่ย
เลข7ค่ะ
นี่เลขหยังเจ้าวัน
เลข6
มหายา อำนาจวาสนาเวียงว่างเป็นดาวบทมหาพุทโธก็ได้บุญญาธิการอำนาจวาสนาขีดลงมัน
สามตัวเลยครับตรงนั้น
764เด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ3ตัว764นะคะ
วาสนามหาพุทโธโยกเบิ่งตีล่ะโยกให้เขาเบิ่งเบิ่ง
764
หมุนไปบุ
764
เห็นมาจ้าตาตา
มันหันมาทางนี้แล้วแน่จ้ะ
764
นี่เด้อนี่เขียนแล้ว
ปู่ก็ได้เขียนให้แล้วนะคะ764นะคะ3ตัวนะคะ ท่านผู้ชม เด้อนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับชมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ สำหรับแนวทางนะคะของอาจารย์นะคะหลายๆอาจารย์นะคะท่านผู้ชมนะคะอย่าลืมว่าแอดมินนะคะนำเสนอเป็นเพียงแนวทางนะคะแล้วก็รับชมเป็น เพียงแนวทางแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะ ทางแฟนเพจมณี channel แล้วก็ทาง YouTube มณี channel นะคะ อาจารย์เทพปู่เทพนะคะ จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ก็ งวดที่ผ่านมานะคะ อาจารย์ก็ให้7557นะคะ ตรงๆ นะคะ ตามต่องวดวันที่ 30นะคะธันวา2566นะคะ ที่หลักกิโลตาเซตาจันยามีนะคะ ท่านก็ มาทำพิธีขอต่องวดนะคะ งวดแรกเข้า 7557 นะคะ ที่หลักกิโล ตาเซตาจันยายมีนะคะ งวดที่สองก็ให้นะคะ 764 764 นะคะ อันนี้ก็คือตายายให้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็ ท่านให้อีก5 3ตัวก่อนหน้านี้นะคะ ท่านให้564นะคะ ตาเซตาจันให้ อีกนะคะ ก็เป็น764เด้อนะคะ ท่านผู้ชมคะ564กับ764นะคะ ค่ะแอดมินก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะร่ำรวยเงินทอง นะคะ รับชม แล้วขอให้ได้โชคนะคะ รับต้อนรับปีใหม่นะคะ แอดมินก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ทางแฟนเพจแล้วก็ทาง YouTube มณี channel